ถ้าช่วยชาวเขาปลูกพืชที่เป็นประโยชน์บ้าง เขาจะเลิกปลูกยาเสพติด คือฝิ่น ถ้าพวกเราทุกคนไปช่วยเขา ก็เท่ากับช่วยบ้านเมืองให้มีความดี อยู่ดี กินดี และปลอดภัย ได้อีกทั่วประเทศ
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ เพื่อรับรองการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2566 ประเภทดีเด่น ระดับเพชร โรงเรียนวัดอัมพวัน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี ตั้งอยู่เลขที่ 56 หมู่ 5 ตำบลพรหมบุรี อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 190 คน และมีบุคลากรทั้งสิ้น 18 คน ผู้บริหารสถานศึกษาคือ นางณัฐธิดาสนธิ ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่ 22 มกราคม 2564 จนถึงปัจจุบัน ความเป็นมาและความสำคัญ จากสถานการณ์ยาเสพติดในปัจจุบัน และนโยบายการจัดการศึกษาของหน่วยงานต้นสังกัด โรงเรียนได้เล็งเห็นความสำคัญ และตระหนักถึงความปลอดภัยของนักเรียนจากยาเสพติดและอบายมุข เมื่อได้วิเคราะห์บริบทของโรงเรียนวัดอัมพวัน พบจุดแข็งคือ การมีส่วนร่วม จึงได้พัฒนารูปแบบการบริหารการจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม ด้วยพร้อมโมเดล เพื่อใช้เป็นกรอบในการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างมีประสิทธิภาพ การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนวัดอัมพวัน ได้ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง เน้นการมีส่วนร่วม โดยใช้แนวคิดและหลักของ 4 ประสาน 2 ค้ำ ซึ่ง 4 ประสานได้แก่ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้แทนครู ผู้แทนผู้ปกครอง ผู้แทนนักเรียน และส่วน 2 ค้ำคือ ตำรวจ ทหาร ผู้นำท้องถิ่น และผู้นำทางศาสนา ทั้งนี้เพื่อช่วยสถานศึกษาให้มีมาตรการป้องกัน และมาตรการความปลอดภัย เป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้บริหาร ครู และบุคลากร ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และแหล่งอบายมุขรอบสถานศึกษา การดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวตามกลยุทธ์ 5 มาตรการ มาตรการด้านการป้องกัน การดำเนินงานห้องเรียนสีขาว มีโครงสร้างกลยุทธ์ และผังคณะกรรมการ 4 ฝ่าย มีแหล่งเรียนรู้ในโครงการห้องเรียนสีขาว มีการจัดทำสมุดบันทึกปฏิบัติงานของแกนนำ 4 ฝ่ายประจำเดือนทั้งภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 มีการจัดทำโครงงานห้องเรียนสีขาวต้านยาเสพติดบูรณาการคุณธรรมทุกชั้นเรียน มอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น สัปดาห์สุดท้ายของทุกเดือน มีการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ รณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก รณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษา รณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลก โรงเรียนวัดอัมพวันดำเนินการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติดดังนี้ โครงการวันสำคัญสืบสานประเพณี โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ การเข้าค่ายธรรมะ การสวดมนต์วิปัสสนากรรมฐานทุกวันศุกร์ที่ 1 และ 3 ของเดือน การใส่บาตรถวายภัตตาหารทุกวันธรรมสวนะ โครงการฝึกทักษะอาชีพ กิจกรรมชุมนุมและกลุ่มสนใจ เช่น ชุมนุมกีฬา ชุมนุมจิตอาสาด้วยใจรัก ชุมนุมการแสดง ชุมนุมผักพอเพียง ชุมนุมน้ำชงสมุนไพร ชุมนุมคหกรรม มาตรการด้านการค้นหา 2.1 สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคลทุกคน โดยจัดทำข้อมูลทุกภาคเรียน ดำเนินการลงระบบข้อมูลการคัดกรองนักเรียนรายบุคคลในระบบ DMC และมีการเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียน มีฐานข้อมูลนักเรียนที่เป็นปัจจุบัน 100% 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรองนักเรียน และจำแนกกลุ่มนักเรียนออกเป็น 5 กลุ่ม 1. กลุ่มปลอด 2. กลุ่มเสี่ยง 3. กลุ่มเสพ 4. กลุ่มติด และ 5. กลุ่มค้า สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพปัญหาการใช้สารเสพติดหน่วยงานต้นสังกัด และในระบบคาทัส ภาคเรียนละ 1 ครั้ง มาตรการด้านการรักษา มีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีคลินิกเสมารักษ์ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง มีตู้แดงเสมารักษ์ มีแพลตฟอร์ม มีชุมนุมเสมารักษ์ มีการสมัครเข้าชุมนุม มีครูที่ปรึกษาชุมนุม และรู้กรอบหน้าที่ตนเองในการเป็นสมาชิก มาตรการด้านการบริหารจัดการ มีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนวัดอัมพวัน มีนโยบายด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดได้แก่ 1. สร้างการรับรู้ รณรงค์ ประชาสัมพันธ์ ในการป้องกันและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดที่หลากหลายช่องทางในสถานศึกษา 2. ขยายช่องทางการสื่อสารเพื่อการรับรู้ ในการป้องกันและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาไปยังเครือข่าย 3. ส่งเสริมกิจกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ภายใต้กรอบ 5 ด้าน คือ การป้องกัน การค้นหา การรักษา การเฝ้าระวัง และการบริหารจัดการ 4. ส่งเสริม พัฒนาและยกระดับการดูแลช่วยเหลือ ให้คำปรึกษาในสถานศึกษา 5. ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีการกำหนดยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ และใช้กลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ มีโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในแผนปฏิบัติงานประจำปีของโรงเรียนวัดอัมพวัน มีคณะกรรมการและห้องปฏิบัติการสถานศึกษาสีขาว มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU มีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผล นวัตกรรมการบริหารแบบมีส่วนร่วม เพื่อใช้ในการพัฒนาการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบพร้อมโมเดล ของโรงเรียนวัดอัมพวัน มีกระบวนการดำเนินงานดังนี้ ขั้นที่ 1 P Plan วิเคราะห์สภาพปัญหาในปัจจุบัน และวางแผนร่วมกัน การระดมสมองและการแลกเปลี่ยนความคิดในการวางแผนการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เป็นตัวกำหนดทิศทาง เป้าหมาย วิธีดำเนินการ ที่จะทำให้สถานศึกษาดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขั้นที่ 2 R Result Based Management ขั้นการบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ ลงมือปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ การดำเนินการตามแผนที่บรรลุในแผนปฏิบัติการประจำปีที่มีในโครงการ กิจกรรม ระบุขั้นตอนการดำเนินงานแบบ PDCA อย่างต่อเนื่อง เน้นการมีส่วนร่วมในการทำงานของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ขั้นที่ 3 O Observation and Inspection ขั้นการสังเกต กำกับ นิเทศ ติดตาม ตรวจสอบผลการปฏิบัติตามแผน ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินโครงงาน ผู้บริหารนิเทศกำกับติดตามอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ติดตามตรวจสอบการปฏิบัติงานจริงด้วยตนเอง ทั้งให้ข้อสังเกต ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการดำเนินงาน ให้บรรลุวัตถุประสงค์ และสรุปเป็นรายงานการติดตามตรวจสอบผลการดำเนินงาน ขั้นที่ 4 M Modification and Solution ขั้นการปรับปรุงแก้ไขเพื่อพัฒนาต่อเนื่อง เป็นการสะท้อนผลการดำเนินงานตามสภาพจริง เพื่อวิเคราะห์ว่ามีปัญหา อุปสรรคที่ควรแก้ไขและพัฒนาหรือไม่ นำปัญหาอุปสรรคที่พบ มาแสวงหาวิธีแก้ไข ปรับปรุง ในขั้นตอนของการวางแผน เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติอีกครั้ง เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ผลงานการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษากับสถานศึกษา จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของเครือข่ายสถานศึกษา ระหว่างครูและนักเรียนแกนนำ4ฝ่าย โรงเรียนวัดอัมพวันขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่คอยมุ่งเน้น พัฒนา แก้ไขปัญหายาเสพติด และส่งเสริมให้เยาวชนไทยเป็นพลเมืองดี ห่างไกลจากยาเสพติดต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ